ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมใส่บาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับ บ้านชำเคราะห์บ่หือ หรือบ้านอะไรนี่หือ
ชำเคราะห์ค่ะ
บ้านชำเคราะห์นะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่คณะสงฆ์มาแต่วัดบ้านเก่าบ่อนู่น อำนาจเจริญนู่นนะครับนี่ เดินทางมาช่วยงานที่วัดตะเคียนทองนะครับ นะครับ โยมเขาตั้งใจนะครับ นี่ตั้งใจใส่บาตรนะครับ แต่ว่าด้วยคณะสงฆ์บางครั้งก็มาก บางครั้งก็น้อยนะครับนี่ <laughs> เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมทางอำนาจเจริญนะครับ ผู้ไม่มีโอกาสได้เห็นภาพแบบนี้นะครับเนี่ย เด้อ สาธุ สาธุ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ วัดตะเคียนทองนะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดท่านจันทบุรีนะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับเนี่ย เด้อ นี่นะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตลอดถึงญาติโยมทั่วๆไปนะครับ ผู้ไม่มีโอกาสได้เห็นภาพแบบนี้นะครับนี่ โยมจะอยู่ตามสวนทุเรียนนะครับ บ้านห่างๆกันนะครับนี่ สาธุ สาธุ เจ้าของสวนทุเรียนนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ พระอาจารย์มหาองอาจ พระอาจารย์มหากองศิลป์นะครับนี่ หลวงปู่แอดนะครับ จากวัดบ้านเขาบ่อนู่นนะครับนี่ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ นะครับ ไม่เป็นไรเด้อ ถึงไหนก็ถึงนั้นเด้อ <laughs> พระอาจารย์ทีฆทัศน์นะครับ พระอาจารย์ใหญ่นะครับ เอา ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ
ทุเรียนยังติดต้นอยู่นะครับนี่ รุ่นสองหมดนี่หรือรุ่นแรกนี่
รุ่นสองจ้ะ
รุ่นสองมันแก่หรือยังเนี่ย
ยังจ้ะ
ยังเป็นลูกเล็กๆอยู่เนาะนี่เนาะ
จ้ะ
เด้อนะครับนี่เจ้าของสวนทุเรียนนะครับ สาธุเอา เดินทางต่อละเด้อนะครับ โยมบอกว่านานๆที ครูบาอาจารย์จะออกมาบิณฑบาตสายนี้นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพสวนทุเรียนก็แล้วกันนะก็มีแต่ต้นทุเรียน ล้วนๆนะครับ สวนทุเรียนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมนะครับบ้านชำเคราะห์นะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับถวาย อาหารบิณฑบาตแด่คณะสงฆ์นะครับที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรม ที่วัดตะเคียนทองแห่งนี้นะครับนี่ เด้อนะครับเจ้าของสวนทุเรียนนะครับนี่
วันไปลุงมาที่ไปหอมมาแล้วข้าว
ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับใส่บาตรทั้งครอบครัวนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมทางอำนาจเจริญเด้อ
อาจารย์ นี่นั่นน้ำยาย
อยู่ด้วยกันกี่คนเลยเนี่ย สามสี่ ห้า
มารวมกันฮะ
มารวมกันบ่
จ้า
นึกว่าครอบครัวเดียว
ญาติพี่น้องพระอาจารย์มหาชาว
โอ้ญาติพี่น้องของพระอาจารย์มหาเชา
โยมแจ้อยู่คนเดียวอยู่บ้านคนเดียว
โอ้
ออกมาดัก
พี่น้องพระอาจารย์
ลูกพี่ลูกน้องของพระอาจารย์มหาเชานะครับวันนี้มาถึงถิ่นพระอาจารย์มหาเชาเด้อญาติโยมคุมวัดบ้านเกาบอนะครับผู้สนิทสนมกับพระอาจารย์มหาเชานะครับ วันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพญาติของพระอาจารย์มหาเชานะครับ
คนนี้ พี่สาวพระอาจารย์ชาวเอ้ยป้า
ไหนไหนป้านี่บ่
เจ๊เป็นเจ๊
โอ้นี่ป้าของพระอาจารย์มหาเชานะครับ
ไหนก็เจ๊
ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเกาบอนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมทางอำนาจเจริญนะครับคุณวัดบ้านกบอผู้ไม่มีโอกาสได้มาเห็นภาพแบบนี้นะครับ เด้อ เป็นบุญพิเศษนะครับ ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
โอ้ติดด้วยด้วย
<laughs> ลูกสุดท้ายนี่หมานที่สุดนะครับเนี่ย <laughs> รูปสุดท้ายนี่พิเศษนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ญาติของพระอาจารย์มหาเชานะครับ เปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับนี่ เด้อ สาธุอนุโมทนา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ บ้านชำเคราะห์นะครับนี่ เด้อ หันหน้ามาทางกล้องให้หน่อยเด้อ ใครไม่หันหน้ามานี่ปรับ 200 <laughs> นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมทางอำนาจเจริญนะครับ ผู้ไม่มีโอกาสได้มาเห็นภาพแบบนี้นะครับ เด้อ คุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ นี่นะครับ ญาติโยมตั้งใจมาใส่บาตร ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ นะครับ โยมเขาตั้งใจนะครับนี่ เป็นบุญพิเศษนะครับ นานๆ ครั้งนะครับ คณะสงฆ์จะมาออกบิณฑบาตแบบนี้นะครับ ในงานปฏิบัติธรรมประจำปีนะครับ ที่วัดตะเคียนทองนะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระอาจารย์วีรพาส พระอาจารย์มหาองค์อาจ พระอาจารย์มหากองศิลป์นะครับ หลวงปู่แอดนะครับ ครูบาอาจารย์อีกหลายต่อหลายรูปด้วยกันนะครับ ขอโทษที่ไม่ได้ออกนามหมดนะครับ เพราะยังจำชื่อไม่ได้นะครับ กี่ครอบครัวแล้วเนี่ย ใส่บาตรอยู่นี่สามครอบครัว เป็นญาติกับพระอาจารย์มหาเชาหรือเปล่าเนี่ย
เป็นจ้ะ
ใครเป็นญาติบ้างล่ะเนี่ย
แม่จ้ะ
นะครับ ญาติของเปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับ พระอาจารย์มหาเชา ฐานรัตโตนะครับ เด้อ วันนี้มาถ่ายถึงบ้านท่านเลยนะครับเนี่ย หันหน้ามาทางกล้องให้หน่อยเด้อ หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม ใครไม่ยิ้มปรับ 500 <laughs> เมื่อตะกี้ปรับ 200 ตอนนี้ปรับ 500 แล้วนะครับเนี่ย พระอาจารย์ทีฆทัศน์นะครับ สาธุ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมทำบุญใส่บาตรนะครับนี่ นะครับ คณะสงฆ์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ ที่วัดบ้านตะเคียนทองนะครับ อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ นานๆ จะมาครั้งนะครับ เด้อ การกะจำนวนก็เลยค่อนข้างจะยากนะครับ <laughs> ว่ามีกี่รูปกี่รูปนะครับนี่ เอา เด้อ สาธุ สาธุ นะครับ โยมกลัวจะไม่คู่กันนะครับ ก็เลยไม่รู้จะเลือกน้ำเลือกอะไรใส่บ้างนะครับนี่ <laughs> ไม่เป็นไรเด้อ ไปรวมกันที่วัดเหมือนเดิมเด้อ ใส่ไปเลยนะ ไปถึงที่วัดครูบาอาจารย์ก็นำไปรวมกันแล้วก็แจกแก่คณะสงฆ์เหมือนเดิมนะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระอาจารย์มหาองค์อาจนะครับ พระอาจารย์มหากองศิลป์นะครับ หลวงปู่แอดนะครับ ที่ไม่ออกชื่อนี่คือจำไม่ได้นะครับ จำได้เฉพาะรูปที่ออกชื่อนะครับ <laughs> มาช่วยงานนะครับ ทับหน้านะครับ เดินทางมาก่อนนะครับ พระอาจารย์ทีฆทัศน์นี่นะครับ เด้อ